เรื่องตู้เกมมรณะ เรนกับอาคาริสองเพื่อนซี้มัธยมปลาย ผู้คลั่งไคล้เกมอาร์เคดได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเกมเซ็นเตอร์ปริศนาที่เพิ่งเปิดใหม่ในตรอกเล็กๆ หลังสถานีรถไฟ พวกเขาตัดสินใจไปพิสูจน์ความจริงด้วยตาตัวเอง หวังว่าจะมีเกมต่อสู้ใหม่ๆนะ เรนพูดอย่างตื่นเต้น ข้างในนั้นเต็มไปด้วยตู้เกมรุ่นเก่าที่คุ้นตา แต่ในมุมที่มืดที่สุด มีตู้เกมสีดำสนิทตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันไม่มีชื่อ ไม่มีรูปภาพ มีเพียงคำว่า Polybius สลักอยู่จางๆ บนแผงควบคุม อาคาริรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ตู้นี้ดูน่ากลัวแปลกๆนะ น่าลองชะมัด เรนไม่สนใจคำท้วงของอาคาริ เขาหยอดเหรียญและเริ่มเล่นทันที ภาพบนจอเป็นกราฟิกเส้นเวกเตอร์ที่หมุนวน และพุ่งเข้าใส่ผู้เล่นด้วยความเร็วสูง พร้อมกับเสียงสังเคราะห์ที่บาดแก้วหู เรนมีสมาธิจดจ่ออย่างเต็มที่
อาคาริยืนมองเพื่อนของเธอด้วยความเป็นห่วง สีหน้าของเรนดูตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ
นิ้วของเขากดปุ่มรัวเร็วราวกับถูกสะกดจิต
แสงไฟจากหน้าจอสาดส่องเป็นจังหวะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนอาคาริต้องเบือนหน้าหนี
หลังจากเล่นจบ เรนก็ดูเหม่อลอยไป เมื่อกี้มันสุดยอดไปเลย เขาพึมพำ แต่ในคืนนั้นเขาก็เริ่มปวดหัวอย่างรุนแรง และเห็นภาพลายเส้นเหมือนในเกมแวบขึ้นมาในหางตาเป็นครั้งคราว
เรนกลับไปเล่นเกมนั้นทุกวันหลังเลิกเรียน เขาเริ่มแยกตัวออกจากอาคาริและเพื่อนคนอื่นๆ เขากลายเป็นคนเงียบขรึมและหวาดระแวง ดวงตาของเขาดูว่างเปล่า และมีรอยคล้ำอยู่ตลอดเวลา เรน นายเป็นอะไรไป อาคาริถามด้วยความเป็นห่วง แต่เขาแค่ปัดมือเธอออก
อาคาริเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับโพลิบิอุสบนอินเทอร์เน็ต เธอพบแต่ทฤษฎีสมคบคิด และเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับตู้เกม ที่ใช้ทดลองควบคุมจิตใจมนุษย์ และผู้เล่นบางคนก็หายตัวไปอย่างลึกลับ หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงด้วยความกลัว คืนนั้นอาคาริตัดสินใจกลับไปที่เกมเซ็นเตอร์อีกครั้ง เธอเห็นเรนยืนอยู่หน้าตู้เกมราวกับเป็นทหารยาม ดวงตาของเขาสะท้อนแสงสีรุ้งจากหน้าจอที่อยู่ในโหมด standby เรน กลับบ้านกันเถอะ เธอบอกเสียงสั่น
ไม่มีใครขัดขวางเกมได้ เรนพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ใช่ของตัวเอง เขาผลักอาคาริจนล้มลง ในจังหวะนั้นเอง อาคาริเห็นปลั๊กไฟของตู้เกม ที่เสียบอยู่กับผนังด้านหลัง
เธอรวบรวมความกล้าทั้งหมด แล้วพุ่งเข้าไปกระชากมันออก ทันทีที่ปลั๊กหลุดออกจากเต้าเสียบ หน้าจอตู้เกมก็ดับวูบลงพร้อมกับเสียงประหลาด ร่างของเรนก็ทรุดลงกับพื้นทันที อาคาริ เกิดอะไรขึ้น เขาถามด้วยความสับสนและไม่มีความทรงจำใด ๆ เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา วันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขากลับไปดู ตู้เกมสีดำนั้นก็หายไปแล้ว เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานและความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัว